เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีอนุทินเผยแจ้งทหารคนสนิทนายกรัฐมนตรีกลางดึกขอระงับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกายืนยันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในฐานะประชาชนคนหนึ่งขอรอผลการสืบสวนก่อน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีสมชัยศรีสุทธิยากรชี้รัฐสภาเดินหน้าโหวตแก้รัฐธรรมนูญวาระสามต่อได้เพราะยังไม่มีการเริ่มจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่และเป็นไปตามข้อกำหนดทุกประการ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าส่งทนายฟ้องประเสริฐสสเพื่อไทยอภิปรายพาดพิงหมิ่นประมาททุจริตซื้อขายถุงมือยางเรียกค่าเสียหายสามสิบล้าน ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสบคเผยไทยป่วยโควิดอีกแปดสิบเอ็ดรายติดเชื้อในประเทศหกสิบเจ็ดรายสะสม สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายหายป่วยแล้ว สองหมื่นหกพันห้าสิบหก รายยังคงรักษาอยู่ห้าร้อยสามสิบแปดราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup